ผมเชษฐ์ สมายฟอร์ยู ครับ ขออนุญาตส่งงานนะครับ เป็นชุดบน รางบอลแท็ก เม็ดสามสิบใช้อยู่ที่เจ็ดสิบห้ากับแปดสิบนะครับ ปีจะเป็นห้าสิบกับสี่สิบห้า มีของคุณน้อยนะครับ คุณน้อยโคราช จะเป็นเก้าชุดบอลแท็กเก้าชุด แล้วก็ของคุณสอนคีรีหนึ่งชุดนะครับ กับคุณกสิเดชอีก หนึ่งชุดครับผม อ่า ของท่านใดที่สั่งไว้ ยังไม่ได้ส่งก็เลื่อนเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้งานก็ จะเยอะหน่อย ครับผมทั้งพร้อมยิงทั้งอะไรก็กำลังขึ้นให้นะครับผม อ่าชุดบนราคาพันเก้าพร้อมส่งนะครับ ก็จะได้ชุดท่อครับผม พร้อมสายห้าสิบเมตร สายร้อยปอนด์นะครับ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกครับผม ยางหนึ่งคู่ครับผม นี่คือชุดบน ครับ ราคาพันเก้าพร้อมส่ง ถ้าเป็นรางเปล่าก็จะเป็นหนึ่งพันพร้อมส่งครับผม พร้อมยิงก็จะเป็นสามพันแปดนะครับ ราคาสามพันแปดพร้อมส่ง มีเก็บปลายทางนะครับ ปลายทางก็จะ บวกเพิ่มอีก ถ้าเป็นชุดบนก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นพร้อมยิงก็ สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ปลายทางก็วันสองวันถึงครับ ส่งไปรษณีย์ ครับผม อ่างานก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ใช้บริการเชษฐ์ สมายฟอร์ยู หวังว่าคง ได้รับใช้ท่าน อีกนะครับ คงจะไม่มีชุดเดียวครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ